สวัสดีครับพบกับช่องกามเทพแห่งขุนเขานะครับช่องที่นำเสนอที่ดินสวยๆให้เป็นเนื้อคู่สำหรับคุณนะครับวันนี้เราขอนำเสนอที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่สี่ไร่ห้าไร่แล้วก็สิบเอ็ดไร่นะครับทั้งหมดสามแปลงนะครับแต่สามารถเลือกที่จะซื้อแปลงใดแปลงหนึ่งก็ได้หรือซื้อทั้งหมดก็ได้นะครับที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินโครงการที่มีการจัดสรรที่ดินขายไว้แล้วนะครับมีไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับที่ดินแปลงนี้มีถนนเข้าถึงทุกแปลงนะครับเป็นลาดยางตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับที่ดินแปลงนี้ยังคงอนุรักษ์ต้นไม้เอาไว้นะครับเป็นต้นไม้ดั้งเดิมอยู่ในแปลงนะครับเราไม่ได้ตัดออกนะครับเราก็เก็บไว้สำหรับ ผู้ครอบครองใหม่จะได้ใช้ประโยชน์แล้วก็จะได้จัดส่งจัดสวนนะครับให้เป็นต้นไม้ที่อยู่ในแปลงโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการหาต้นไม้นะครับมาจัดสวนนะครับถ้าเราจะต้องการต้นต้นใดออกบ้างก็ก็มาดูแล้วครับแล้วก็จัดแต่งกันเอานะครับที่ดินแปลงนี้นะครับขายในที่ดินไร่ละ สองจุดห้า ล้านบาทนะครับ มีทั้งหมดสามแปลงนะครับอย่างที่เล่าไปก็คือสี่ไร่ห้าไร่แล้วก็สิบเอ็ดไร่ที่ดินเป็นเนินสวยนะครับเป็นเนินหลังเต่านะครับ ที่ดินแปลงนี้มองเห็นวิวต่ำนะครับจุดสังเกตง่ายๆนะครับที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้อะไรบ้างก็คืออยู่ใกล้กับโรงแรมจูปิเตอร์นะครับเขาใหญ่นะครับเข้ามาทางโรงแรมจูปิเตอร์นะครับแล้วก็ตรงเข้ามาเลยนะครับจะผ่านโครงการ ทีเซอร์เขาใหญ่นะครับเป็นโครงการจัดสรรแล้วก็เลยเข้ามานิดเดียวก็เลี้ยวซ้ายขึ้นมาเป็นเนินนะครับ วิวนะครับก็จะประมาณนึงนะครับก็คือจะมองเห็นทิวภูเขาสลับซับซ้อนนะครับเป็น วิวค่อนข้างที่จะมีความสวยงามระดับหนึ่งนะครับ แถวนี้นะครับก็ มีการพัฒนาแล้วก็มีการปลูกสร้างบ้านไปเยอะพอสมควร นะครับที่เราเห็นอยู่นั้นก็เป็นโรงแรมจูปิเตอร์นะครับมองเห็นใกล้ๆเลยนะครับเพียงแต่ว่าจากกล้องเนี่ยมันอาจจะดูไกลตานิดนึงนะครับแต่จริงๆแล้วอยู่ไม่ไกลกันมากนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเราล้อมรั้ว รั้วรอบขอบชิดเรียบร้อยนะครับมีต้น ต้นไม้ส่วนใหญ่เป็นต้นประดู่นะครับแล้วก็มีมะกอกมีต้น ต้นแจ้งต้นไม้ป่านะครับหลายพันนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ดินนะครับมี contour ที่สวยนะครับดังนั้นผู้ที่จะมาสร้างหรือมาดำเนินการต่างๆเนี่ยไม่ต้องดำเนินการเรื่องที่ดินเลยนะครับเรื่องถมที่ปรับ landscape หรืออะไรแล้วแต่นะครับในโครงการนี้เราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามนะครับถนนเข้าออกสะดวกนะครับไฟฟ้าก็ถึงหน้าแปลงแล้วนะครับดังนั้นคนที่เข้ามาอยู่ก็สามารถที่จะเข้าพัฒนาได้นะครับราคาก็สามารถต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงมีเพื่อนบ้านแล้วนะครับมีการปลูกสร้างเพื่อนบ้านนะครับมีการปลูกสร้างไปบางส่วนแล้วก็มีข้างเคียงนะครับเขาก็ได้ ทำเป็นรีสอร์ทนะครับเป็นจุดกางเต็นท์นะครับติดกันเลยนะครับแปลงนี้เป็นเขาโอบนะครับ แล้วก็มองเป็นหินทิวเขารอบตัวนะครับสามารถเชื่อมต่อกับเส้นมาทางเขาใหญ่ได้นะครับสามารถเข้าได้ออกได้สองทางนะครับจาก ขนงพระวิ่งตรงเข้ามาหรือจากหนองสาหร่ายเข้ามาก็ได้นะครับเดินทางสะดวกนะครับที่ดินเป็นเนินเขาสูงนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่วม แล้วก็มีความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ สี่ร้อยสี่สิบ เมตรนะครับดังนั้นหายห่วงเรื่องน้ำทะเลได้เรื่องน้ำท่วมได้เลยครับ นะฮะก็อยากให้มาชมกันนะครับแล้วก็ติดตามนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด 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 นะครับบายองอาจอาชาแลนด์นะครับยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็สามารถที่จะไปชมที่ดินจริงนะครับโดยที่ไม่ต้องให้ทีมงานนำพาก็ได้นะครับเราบอกตำแหน่งก็สามารถไปถูกนะครับเราเดินทางสะดวกแล้วก็ไปง่ายนะครับยังไงฝากติดตามช่องแล้วก็ Subscribe ในคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ